สวัสดีครับชาวโลก พอดีได้ไปขุด ขี้หมู ขี้หมูในคอกหมูนะครับ ก็เลยมาเจอตัวนี้ เยอะมาก มีแต่ตัวโตๆ ดูดิ ตัวใหญ่มาก มีขนรอบตัวเลย น่าจะเป็นกิ้งกือ เรียกว่ากิ้งกือ ถ้านานไปแล้วก็จะเข้ารักแด้ แล้วก็จะกลายเป็น แมงข้ามเนาะ เป็นด้วงกว่าง เป็นด้วงกว่างนะครับ เป็นด้วงกว่าง เลี้ยงกว่าง ด้วงกว่าง เดี๋ยวดิ แต่ถ้าไปใส่ต้นไม้จะอันตรายนะครับ เดี๋ยวเขาจะกัดรากนะ อันนี้ก็คือเขาจะเป็นตัวช่วยในการย่อยสลายมูลสัตว์ มันช่วยเขาก็จะกินมูลสัตว์เป็นอาหาร ถ้ามีเยอะก็จะดีสำหรับการย่อยสลายนะครับ แต่ถ้าโตมาเขาก็จะเป็นอันตรายต่อพืช เพราะว่าเขาจะกัดรากได้ อันนี้เขาอาจจะตายไปแล้ว ตัวดำแก่เมียง เวลาเราจับปุ๊บเขาก็จะแกล้งตาย เขาจะแกล้งตายเป็นมะง้องมะแงงแบบนี้เลย เป็นรูปตัวซีเลยเนี่ย เราจับเขาก็จะแกล้งตายตัวนิ่งเลย แต่ถ้าเราปล่อยสักพักเขาก็จะคลายตัว คลายตัวแล้วก็กระดึบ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  ความน่ารักของเขาก็มีนะครับ อย่าไปกลัวเขานะ เขามีประโยชน์และโทษเหมือนกัน เราสามารถกินได้นะครับ แต่ขอให้เขาเป็นตัวเต็มวัยก่อน ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งกินเลยเนาะ แมงคาม แมงคาม